พี่น้อง เส้นร่อนได้จ้าเนี่ย วุ้นเส้นนะคะ พะแนงเนื้อ กับวุ้นเส้นจ้ะ So good.
น้องๆมาดูนะคะ ยายกำลังทำพะแนงเนื้อให้ดูนะคะ โอ้ยพ่อใหญ่เดินมาพอดี <laughs> เดี๋ยวบอกอะไรนิดหนึ่ง วันนี้ต้องใช้วุ้นเส้นแล้วค่ะ โอ้ยวุ้นเส้นเยอะมากๆ ที่แรกยายดาวจะไปเอาข้าวผัดนะคะ มากินกับพะแนง แต่ไปดูข้าวผัดในตู้เย็นแล้วเสีย ก็เลยใช้วุ้นเส้นแทนนะคะ Now I have noodle ยายดาวใส่กระเทียมเจียวนิดนึง เห็นไหมคะเป็นหม้อพะแนง สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องฟังเล่าวสินเจ้าสลามัดเชียงซัวสเด นีฮาว กูมุสตามิงกะลาบา ไฮซัน โกเดโกเด ก่อนอื่นสิกินกายายดาวฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดถูกใจแฟนเพจยายดาวในเด้อจ้า <laughs> Don't forget like share and subscribe. Thank you. <laughs> พะแนงเนื้อจ้ะเบิ่งดูป๊าดหลายคักแน่ อัน ยายกำลังสิไปเอาข้าวผัดมากิน แมวบ่จ้ะแมว แมวนอนเนี่ยเห็นบ่ My cat นะ My cat ยายกำลังสิไปเอาข้าวมากินแล้วล่ะข้าวผัดใส่ตู้เย็นไว้ กำลังสิเอามาใส่พี่น้องจ้า เป็นยางเหนียวตุ้ยบ่นึง เสียยายก็เลยได้ลวกเส้น ลวกเส้นร่อน So good. First time I try พะแนง with กลอด noodle.
โอเค ปาดพี่น้อง เส้นร่อนได้จ้าเนี่ย วุ้นเส้นนะคะ พะแนงเนื้อ กับวุ้นเส้นจ้ะ This movie I put already how to cook in my YouTube. Taste very good. ปาดแซ่บหลายพี่น้องจ้า อดข้าวหมดมือจ้ามื้อนี้ แซ่บ <laughs> It's very good. แซ่บหลาย Okay. I see my cat. She want to eat. Okay, see you later. Thank you for watching. Tak for det. Hej då. Vi ses nästa gång. Hej, ขอบคุณจ้า